做老公啊，
ดูเขาคุยกันนะโหสนุกสนานรื่นเริงมาก
哎呀，
เต็มไปด้วยชีวิตชีวา
我我十八岁，我
มาถึงก็นับญาติเลยใครเป็นอากงอาม่าเป็นอาเป็นน้า
哎呀，伊你伊做老公，我干嘛不来装菜手，伊就打你。
เป็นปู่เป็นย่าเป็นยาย ลูกของพี่หลานของน้อง โอ้โหรวมกันเข้าไปหมดเลย
我三手的做阿公咧，三十手的做阿公。
ฟังแล้วก็ปลื้มเนี่ยคนเนี่ยคนจีนแต้จิ๋วเนี่ยยัง คึกคืนขนาดนี้
三手的在行家家的日子。
แล้วพูดในภาษาดั้งเดิม เราฟังมาห้าวันแล้วชักฟังรู้เรื่องละ
啊，
แม้ว่าจะฟังไม่รู้เรื่องหมดแต่ก็เดาๆเอาตัวรอดได้
这个朋朋友伊就等于当伊人出来这个
ใครเป็นคนแต้จิ๋วในเมืองไทยฟังฟังดูซิฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย
白是无囝，
加码三十一个。
白是无囝，减我三十十岁。
เอาแค่เอาแค่นาทีเดียว ฟังไหวหรือเปล่า วันนี้เราได้รับการพาให้มาที่ที่แถว ชนบทของโผเล้งภูหนิง มาดูสวนสาธารณะชาวบ้านใช้ชีวิตยังไงนะนี่เป็นหลานชายคนหนึ่ง นะชื่ออากวงอากวง ดูสิ่งแวดล้อม นี่เป็นสวนสาธารณะที่เขา ใช้ชีวิตยามเช้าคนออกมา ขี่จักรยานออกมานะแล้วก็ มีบางคนก็เอามานั่งดื่มกาแฟกันมีศาลามีศาลเจ้า คนออกมาจิบชากัน อากวงอากวง ตา
嗯，
จีกู้เว่ย
你好，
เลือห่อเลือห่อ
乐哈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 。家就是我我阿公就是这样这一间，就是这一间这两间，到时就那时候就被那个共产党全部灭收，
เลือห่อเลือห่อ อืม อืม 共产党嗯，
全部被他收回去了，
没收了。所以是他在干什么呢？
嗯，收回去就分给那些辛苦的没没地方住的那个人，
哦哦哦哦，
啊，你太多了，你你就要。呃，
分分，
分给分一点给我，
嗯嗯。
就是这样。